ของเยาวชนกันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องของเยาวชนที่มีสิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ไปฟังเสียงของเยาวชนต่อการเลือกตั้ง 2566 ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ว่าแต่ละคนนั้นมีความคาดหวังอย่างไรกับว่าที่ผู้แทนที่จะเลือกเข้าสภาครับ
ค่ะ อยากได้คนที่มีความสามารถค่ะ อยากได้คนที่ฉลาด แล้วก็สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่าง แน่นอนค่ะ
สิ่งแรกที่อยากให้รัฐบาลชุดใหม่ทำคืออะไร
คืออยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องระบบเศรษฐกิจตอนนี้ค่ะ วันที่ 14 นี้นะคะ อยากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆค่ะ
ค่ะอยากได้สสที่ฟังเสียงของประชาชนนะคะฟังเสียงของแบบคนรุ่นใหม่ว่าเขาต้องการอะไรอยากให้ปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนประมาณนี้ค่ะ
มีสิ่งแรกที่อยากให้รัฐบาลชุดใหม่ทำคืออะไรครับ
ให้แก้ไขเรื่องค่าครองชีพแบบว่าค่าครองชีพที่แพงมันแบบสวนทางกับ ค่าแรงขั้นต่ำของประชาชนนะคะมันไม่ไปด้วยกัน